มีมติให้คุณยิ่งลักษณ์ออกมาเป็นปฏิริษีเบอร์หนึ่ง ผมเรียนได้
ว่า
ว่าเป็นการเลือกเพื่อเป็น หากชนะนะ
อืม
ก็จะเป็นแค่นายกขัดตาทัพ อ่าทำไมถึงขัดตาทัพ เพราะว่าหลังจากคุณยิ่งลักษณ์ ได้มาเป็นนายกหากชนะจริง
ค่ะ
หากชนะจริงสิ่งที่ต้องทำคือออกพระราชกำหนดนิรโทษกรรม
อืม
นะครับหลังจากที่ออกแล้ว
อืม
นะครับคุณทักษิณก็ได้กลับบ้าน นะ คุณทักษิณกลับมาประเทศไทยเอาจะประท้วงไม่ประท้วงไม่รู้ตอนนี้
อืม
กฎหมายปลอดแล้วไม่มีอะไรที่จะมากดดันแล้ว
ค่ะ
สิ่งที่เกิดตามมาตามขั้นตอน
อืม
ก็เพราะ จากจุดที่คุณทักษิณวัตถุประสงค์หลักเนี่ยนะครับก็จะมีสสเพื่อไทย ในเขตพื้นที่ที่คุณทักษิณจะลงสมัครรับเลือกตั้งซ่อมได้เนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ลาออกจากการเป็นสส
อืม
เพื่อให้คุณทักษิณมาสมัครมีสถานะทางการเมืองได้เป็นสสทำไมต้องเป็นสสครับ
อืม เพราะว่าคนที่จะเป็นนายกเนี่ยจะต้องเป็นสส
ใช่
อืม
คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีต้องเป็นสส
อืม
แสดงคุณทักษิณ ต้องการกลับมาเป็นนายก
อืม
ผมลำดับตามขั้นตอนเนี่ยนะฮะ ถ้า ท่านผู้ชมฟังอย่างนี้แล้วจะรู้สึกว่าเอ๊ะ
อืม
สนธิญาณพูดจาลำดับเรื่องราวเอาเองคุณทักษิณจะไปคิดตามลำดับขั้นตอนนั้นไอ้ที่ผมพูดเนี่ยตามลำดับขั้นตอนทางกฎหมาย
อืม ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับคุณบุญดม
อืม
มาจากการที่คุณทักษิณ
ให้สัมภาษณ์
พูดเอง อ่าในคำให้สัมภาษณ์กับโพสต์ทูเดย์เนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ ก็ช่วงหนึ่งนะคะ ที่คุณทักษิณนั้นได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้กับทางหนังสือพิมพ์ Post Today เนี่ยนะคะ โดยผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ถามบอกว่าให้กลับมาเป็นนายกอีกเนี่ยจะรับหรือไม่นะคะ คุณทักษิณก็ตอบแบบนี้ค่ะ บอกถ้าจะให้เป็นช่วงสั้นๆ เพื่อแก้ไขปัญหาบ้านเมืองนั้นก็ยอมรับได้ แต่ถามว่าอยากหรือไม่ตอบว่าเฉยๆ คนที่เดินมาถึงขนาดนี้ เลยพ้นในเรื่องของความอยากแล้ว ถ้ามีคนบอกบอกว่าท่านไม่ต้องทำหรอก คนอื่นทำได้ ผมก็ต้องขอบคุณ ถ้าเป็นอย่างนั้น
อ่ะ
อืม
ก็แสดงว่าอยากกลับมาเป็นนายก
ค่ะ คือถ้าจะเป็นนายกเนี่ยก็เข้ามาเพื่อแก้ไขปัญหาบ้านเมืองแค่เพียงช่วงสั้นๆเนี่ยยอมรับได้
ทีนี้เราก็ต้องต่อคำพูดเดิมไปดูคุณประดม
อืม ค่ะ
ผมจะกลับมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้พี่น้อง
อืม
จะกลับมายังไงอ่ะจะกลับมาโดยการมา อ, อยู่เบื้องหลังคุณยิ่งลักษณ์ก็ไม่ใช่ก็บอกแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็เมื่อกี้บอกว่าจะเป็นช่วงสั้นๆได้ก็แสดงว่าพร้อมที่จะเป็น
อืม แล้ววันนี้คำพูดนะคะในการเปิดใจหรือว่าการแถลงข่าวของคุณยิ่งลักษณ์ครั้งแรกเนี่ยคำพูดก็ดูจะถอดแบบในการให้สัมภาษณ์ของคุณทักษิณที่ให้สัมภาษณ์เอาไว้กับทางหนังสือพิมพ์
ครับ
Post Today ก็วันนี้คุณทักษิณเนี่ยพูดเอาไว้เลยบอกว่ารับรองว่าไม่มีเรื่องล้างแค้นอย่างแน่นอนเกิดขึ้นถามว่าคุณทักษิณเนี่ยกลับมา ในขณะที่ทางตัวคุณยิ่งลักษณ์เองก็แถลงข่าวบอกว่าจะเข้ามา แก้ไขปัญหาบ้านเมือง แต่จะไม่มีคำว่าแก้แค้น
ครับ
อืม
ก็เพราะคุณยิ่งลักษณ์ก็เพิ่งเดินทาง
อืม
ไปพบคุณทักษิณ
ที่บรูไน
ที่บรูไน
อืม
ตามหลังของคณะของโพสต์ทูเดย์เนี่ยไปวันนึง
ค่ะอืม
นะครับก็ได้มีโอกาส <coughs> สวนแล้วก็เจอกัน
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ชัดเจน เสียยิ่งกว่าชัด
อืม
นะครับคุณยิ่งลักษณ์ก็เป็นแค่นายกขัดตาทัพ
อืม
เพื่อให้คุณทักษิณกลับมาเป็นนายกไอ้คำว่าเป็นช่วงสั้นๆเนี่ยก็แสดงว่าต้องเป็นตอนนี้นี่เพราะคุณทักษิณบอกตอนนี้ปัญหาบ้านเมืองมีอยู่นี่ฉันกลับมาแก้เนี่ย
อืม อืม อืม
นะครับเพราะ
เพราะแบบนี้หรือเปล่า คุณยิ่งลักษณ์ก็เลยไม่มีการรับคำท้าดีเบตกับคุณอภิสิทธิ์
ก็ในทางการเมืองนะครับ ไปดีเบตเนี่ยก็เสียเปรียบ
อืม
นะครับคุณอภิสิทธิ์นักพูดนะครับประสบการณ์ทางการเมืองมากมายหลากหลายคุณยิ่งลักษณ์ไปนั่งก็เสียแล้วผมก็คิดว่า
อืม อืม
ก็ไม่ใช่เรื่องเหมือนกันพรรคประชาธิปัตย์ที่มาท้าดีเบตนะมันอาจจะเป็นธรรมเนียมของฝรั่งที่มาดู
อืม
มาขายความคิดกันก็คนไทยดูได้ดูได้นะครับ
อืม
ถ้า จัดและมีคนกลางจัดอ่ะ ยังพอว่าแต่ถ้าพรรคประชาธิปัตย์ไปท้าเองอ่าเขาก็
อืม
ค่อนขอดเราได้ว่าเนี่ยเพราะได้เปรียบแบบนั้นถึงจะเอาทำไมไม่เอาเรื่องนโยบายมาสู้กันล่ะ
อืม อืม
อันนี้ผมพูดแทนพรรคเพื่อไทยบ้างก็นโยบายมาประกบกันเป็นข้อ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 เพราะมันไม่ใช่เรื่องดีเบตนะครับมันลงกลับมาดูในแง่รายละเอียด
ค่ะ อืม
ข้อเท็จจริงนะว่าวันนี้เนี่ยนะคุณยิ่งลักษณ์เป็นแค่
อืม
ว่าที่นายกขัดตาทัพถ้าชนะอ่ะทีนี้กลับมาดูว่าทำไมเนี่ยผมยังยืนยันว่าไม่ชนะนะผมก็ต้อง
ค่ะ
ขยายความคิดให้ฟังไปเรื่อยๆว่าความหมายที่พรรค
อืม
เพื่อไทยจะพูดเนี่ยนะครับว่าจะชนะเพียงพรรคเดียวเนี่ยนะครับ ต้องกลับไปดูสถิติแล้วก็คะแนนเสียง
ค่ะ
นะครับ โดยปกติ ย้ำนะครับโดยปกติตัวเลขนี้พูดอยู่แล้วแต่ว่าให้เห็นภาพไม่ชัดว่า โดยปกติ นะครับปาร์ตี้ลิสต์ครั้งก่อนมีอยู่
อืม
แปดสิบ นะครับ
ค่ะ
มีอยู่แปดสิบทั้งสองฝ่ายได้ฝ่ายละ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็ได้กันไป นะครับคนละสามสิบ ครั้งนั้นเนี่ยนะครับย้ำว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมีทั้งหมดสี่สิบล้านมาใช้สิทธิ์สามสิบ สามสิบล้านเศษๆ
อืม
นะครับ ก็ได้ปฏิริษีตามจำนวนมาวันนี้นะครับ กลับมาดูว่า ในผู้ใช้สิทธิ์เนี่ยประมาณการว่าเท่าเดิมผู้มีสิทธิ์เท่าเดิมสี่สิบล้านมาใช้สิทธิ์แบบเดิมสามสิบถึงสามสิบสองล้าน
ค่ะ
สามสิบสองล้านเนี่ยปาร์ตี้ลิสต์มีอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคน
อืม
คุณบุญระดม หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนคุณทักษิณบอกว่าถ้าพรรค
ค่ะ
เพื่อไทยจะได้สองร้อยเจ็ดสิบเนี่ยนะครับจะต้องได้ปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยเจ็ดสิบคน
อืม อืม
อ่าเรากลับไปดูเจ็ดสิบคนเนี่ย ก็แสดงว่าในเจ็ดสิบคนจากผู้ที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สามสิบสองล้านคน
อืม
นะ ครึ่งหนึ่งคือเท่าไหร่ครึ่งหนึ่งของหนึ่งร้อยยี่สิบห้า
ครึ่งหนึ่งของร้อยยี่สิบห้าอ่า
หกสิบสองจุดห้า หกสิบสองจุดห้า คนหกสิบสอง
อืม
คนอ่ะ หกสิบสอง คนเนี่ย คุณทักษิณหรือพรรคเพื่อไทยจะต้องได้รับคะแนนเสียงปาร์ตี้ลิสต์ทั้งสิ้น
อืม
สิบหก ล้านเสียง
อืมเพราะว่าครึ่งหนึ่งของสามสิบสองอืม
อ่า ครึ่งหนึ่งของหนึ่งร้อยยี่สิบห้า
อืม
ครึ่งหนึ่งของหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเท่ากับหกสิบสองแต่อยากได้เจ็ดสิบก็ต้องเพิ่มมาอีกแปด
อืม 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 อืม
อีกแปดเนี่ยนะเฉลี่ยคนละ สอง
สองแสน
สองแสนนะครับอีกแปดก็หมายความว่าต้องมีอีกล้านหก
อืม อืม
คุณทักษิณจะต้องได้คะแนนปาร์ตี้ลิสต์ทั้งสิ้นเนี่ยนะสิบเจ็ดล้าน
ประมาณสิบเจ็ดล้านกว่า
ถึงสิบเจ็ดล้านหก
อืมประมาณสิบแปดล้านอ่ะ
อ่า
อืม
ในปริมาณของคนที่มาลงคะแนนเสียงทั้งสิ้นสามสิบสองล้านเนี่ยนะครับ
อืม
ครั้งที่แล้วคุณได้แค่สิบสองล้าน
ค่ะ
และครั้งนี้คุณจะได้เพิ่มอีกหกล้านโพลอาจจะบอกคุณนะอะไรก็ตามแต่นะ
อืม
ผมก็จะรับแทงอีกนะถ้าไม่ผิดกฎหมาย
อืม
มาพนันกันเลยหัวเด็ดตีนขาดว่าไม่ได้เจ็ดสิบ
อืม อืม
ไม่ได้หกสิบด้วยซ้ำไหมอ่ะหกสิบสองครึ่งหนึ่งได้ไม่ถึงครึ่ง
อืม
เพราะอยากฟังเหตุผลไหมฮะ
อืม
เพราะ คะแนนที่เคยมีอยู่สิบสองล้านเนี่ยถ้าจะได้ถึงครึ่งแล้วผมเรียนเมื่อกี้ว่าสิบหกล้านต้องเพิ่มเป็นสี่ล้าน
ค่ะ
ตอนที่ได้ ครึ่งได้ครั้งก่อนสิบสองล้านยังมีคะแนนของพรรค
ภูมิใจไทยอืม
ภูมิใจไทยที่ถูกเบียดไปด้วย
อืม
ประมาณสองล้านแต่เอาละว่าติดไปห้าแสนหรือติดไปล้านหนึ่งยังมีอยู่อีกล้านแสดงเขามีอยู่สิบเอ็ดล้านเขาต้องหาเพิ่มอีกห้าหกล้าน
อืม ค่ะ อืม อืม
และถ้าได้เจ็ดสิบคนต้องหาเพิ่มอีกเจ็ดล้านคุณบดม เจ็ดล้านที่จะได้มาเนี่ยนะฮะ เราก็กลับมาดูว่า คะแนนที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ในครั้งนี้เนี่ยนะฮะ
อืม
พรรคเพื่อไทยทำอะไรถึงคนนิยมชมชอบ ที่จะได้คะแนนปานนี้ พรรคเพื่อไทยได้ทำสิ่งที่คนนิยมชมชอบก็คือขนคนเสื้อแดงมาปิดกรุงเทพมหานคร
อืม
การเลือกตั้ง สกสขที่ผ่านมาอันนะ
อืม
เราสมมติฐานเหมือนเนี่ยที่คุณ ทักษิณว่า
อืม
ว่าคนนี่เบื่อพรรคประชาธิปัตย์อ่ะ
อืม
ถ้าเบื่อพรรคประชาธิปัตย์ไม่เอาเสื้อแดงจะไปไหน เขาเขาเบื่อพรรคประชาธิปัตย์เขาจะมาเลือกคนที่เผาบ้านเผาเมืองไหม ก็เพราะที่ผ่านมาตอนเลือกตั้งสกสขคนของพรรคเพื่อไทยไม่ได้หรือได้น้อยมาก
แต่นั่นก็เป็นแค่เพียงพื้นที่กรุงเทพ
อ่ะเดี๋ยวเราลำดับก่อนว่าพื้นที่กรุงเทพนั่นก็คือคนที่มี
อืม
ความคิดมีการศึกษารับทราบข่าวสารข้อมูล
อืม ค่ะ
เห็นว่าข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นอย่างไร
อืม
ไหมฮะ เพราะนั้นโอกาสที่เราจะบอกว่าจะกลับมาได้ถึงขนาดนั้น
อืม
จากปรากฏการณ์ของการเลือกตั้งซ่อมเนี่ยไม่ใช่การเลือกตั้งซ่อมการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยนะครับ โอกาสเนี่ยก็น้อยเสียเหลือเกินไม่ใช่มีประเด็นนี้ประเด็นเดียวยังมีประเด็นอื่นอีกเดี๋ยวไปตามมาช่วงสอง
อืม ค่ะเดี๋ยวไปตามกันช่วงหน้านะคะกับความเคลื่อนไหวที่ที่ทางตัวคุณสนธิญาณนะคะได้มีการฟันธงเอาไว้ว่ายังไงเนี่ยนะคะคะแนนเสียงของพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่มีทาง ที่จะได้
ย้ำ
สองร้อยเจ็ดสิบ เสียงอย่างที่คุณทักษิณเนี่ยประกาศเอาไว้เนี่ยนะคะแล้วก็ลงลึกในแง่ของรายละเอียดนะคะยังว่ากันไม่จบเดี๋ยวเบรกหน้าว่ากันต่อค่ะช่วงนี้พักกันก่อนค่ะ
ซ้ำอยู่นั่นนะครับ ครับ